สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Young at Heart Show นะคะ แล้วก็มาเจอกับเมย์แบบนี้เนี่ยเมย์จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูแสนอร่อย แล้วก็เป็นเมนูโปรดของเมย์ด้วย กับขนมจีนน้ำยาปลาค่ะ แต่ขนมจีนน้ำยาปลาของเราวันนี้เนี่ยจะไม่เหมือนปกติที่เราเคยทาน เพราะว่าใครที่เป็นสายวีแกนก็สามารถทานเมนูนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะใช้วัตถุดิบอะไรทำยากไหมแล้วก็อร่อยแค่ไหน วันนี้เมย์มีกูรูที่จะมาทำเมนูนี้ให้เมย์ทานกันค่ะ นั่นก็คือคุณน้ำผึ้งเจ้าของร้านเข้มข้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์
คุณน้ำผึ้งค่ะวันนี้เนี่ยขนมจีนน้ำยา ยังไม่ต้องแบบว่าเป็นเป็นปลาหรือเป็นอะไรที่เป็นแบบเราจะมาใส่เครื่องเนี่ยขนมจีนน้ำยาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอร่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เป็นสายวีแกนเนี่ยเขาอยากทานข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ
อือหือ ค่ะ
ซึ่งถ้าเราจะทำทานเนี่ยจริงเมย์อยากรู้ก่อนว่าทำยากไหมคะ
เออจริงๆแล้วถ้าเป็นพวกเครื่องแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวีแกนอยู่แล้วเพียงแต่ร้านที่ขายโดยทั่วไปเนี่ยก็คือใส่ปลาเข้าไปซึ่งมันจะนัวตรงนั้นดังนั้นอ่ะปลาของเราอ่ะก็เป็นปลาพิเศษค่ะปลามาจากถั่วเหลืองแล้วก็สาหร่าย
ค่ะ อืม อ่า
มันจะมี texture
คือถ้าเป็นวีแกนก็จะไม่ใช่ปลาจริงๆละอยากจะให้คุณน้ำผึ้งนะคะ แนะนำวัตถุดิบนิดนึงว่าถ้าเราจะทำทานที่บ้านเนี่ยเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราต้มน้ำค่ะเพื่อให้มันง่ายนะคะเราสามารถหั่นเพื่อให้มันละเอียดก่อนได้เลยแล้วเราจะเอามาปั่นเป็นเครื่องแกงค่ะ
อ่า ค่ะ มา ต้องหั่นบางมากไหมคะหรือว่าพอให้มันเป็นแว่นๆโอเคค่ะ
เท่านี้พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่งใส่ส่วนประกอบอันแรกก่อนนะคะก็คือตะไคร้นะคะหอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่านะคะ
เราต้องหั่นเยอะเยอะประมาณไหนยังไงยังไงคุณน้ำผึ้งบอกเมย์นะคะว่าพอหรือยัง
ได้ค่ะแล้ว
หั่นเสร็จแล้วนะคะสำหรับกระชายแล้วก็ยังไงต่อเอาลงไปต้มเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเอาลงมาต้มได้เลย
โอเคค่ะ เราใส่กระชายลงไปหมดแล้วนะคะก็คือรอให้เขานิ่มกำลังดีใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเพิ่มตัว texture
ค่ะ
ที่อยู่ในน้ำยาเราจะใช้เห็ดค่ะ
ก็หั่นเป็นแม่นๆนี่เมย์หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนั่นคือเอาลงไปต้ม
ระหว่างนี้ถ้าน้ำมันเริ่มลดอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เครื่องแกงของเราเดือดมากๆแล้วขั้นตอนต่อไปนี่เราจะใส่ตัวปลาวีแกนถูกไหมคะใช้เวลาในการต้มนานไหมคะ
เออปลานี่สุกเร็วค่ะเพราะว่ามันสุกมาอยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะปลาวีแกนของเราก็สุกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการปั่นเครื่องแกงค่ะจะได้เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเค เราคัดน้ำสต๊อกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตเอาที่เราไอ้นี่ไว้ใส่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในการปั่นเครื่องแกงนะคะ ซึ่งการปั่นอย่างที่คุณน้ำผึ้งบอกเลยว่าต้องละเอียดเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ตอนนี้ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณน้ำผึ้งอ่า
ใช่ค่ะ
พอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาเครื่องแกงมาพักไว้ก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเมย์จะให้ดูนะคะ นี่ หน้าตาความละเอียดของเครื่องแกงที่เราปั่นมาเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพอเราปั่นเครื่องแกงได้เครื่องแกงที่เราปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกันต่อคะคุณน้ำผึ้ง
เดี๋ยวเราจะผัด เอ่อ เครื่องแกงค่ะกับกะทิ
ค่ะ ไฟในการที่เราเราจะผัดเครื่องแกงกับกะทิอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใช้ไฟอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ร้อนมาก หรือว่ากลางๆหรือ
กลางๆได้เลยค่ะ
อืมกลางๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่กะทิครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ
โอเค มีขออนุญาตเทนะคะ
ได้เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ รอให้กะทิเนี่ยมันแตกตัวก่อนแล้วเราค่อยใส่ตัวเครื่องแกงเราลงไปผัดนะคะ
ค่ะ อ่า
นะคะ มันก็จะเริ่มเดือด
ตอนนี้กะทิก็เดือดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การนำเครื่องแกงที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้รวมกันกับกะทิเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ผัดกับกะทิให้ กะทิเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเครื่องแกงนะคะ
ใช่ไหม
แล้วก็เราค่อยเติมกะทิเพิ่ม แล้วก็เติมน้ำสต๊อกเพิ่มนะคะ
โหตอนนี้กลิ่นหอมมากๆนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงที่เรานำมาใส่กับน้ำน้ำสต๊อกตอนนี้เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้ว แต่ก่อนที่จะไปเสิร์ฟเราต้องใส่อย่างอื่นเพิ่มไปด้วย
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรต่อคะ
ใส่เห็ดนางรมได้เลยค่ะ
อ่า
ฉีกใส่ได้เลยนะคะ
ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรอะคะ
เป็นลูกชิ้นเห็ดหอมพริกไทยดำค่ะ
โอ้
แล้วก็ปรุงรสได้เลย
อันนี้คือจะเป็น
ผงเห็ดหอมค่ะ
ค่ะสองช้อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ตอนนี้นะคะ น้ำยาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการจัดจานพร้อมเสิร์ฟแล้วก็ทานกันได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเมย์ให้คุณน้ำผึ้งเนี่ยจัดจานให้หน่อยละกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมจีนน้ำยาปลาวีแกนค่ะ ถ้าใครอยากจะทำเองที่บ้านก็สามารถไปลองทำได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากทำเองก็สามารถไปที่ร้านของคุณน้ำผึ้งได้เลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้ำผึ้งจากร้านเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแนะนำเมนูดีๆแบบนี้กับขนมจีนน้ำยาปลาค่ะ